さあ大好きだ万歳、負けない勇気、私たちは今を。
ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีวันแม่ทุกคนด้วยนะครับนะก็วันนี้อยู่กับผมปืนเลือช่องทางเดิมครับวันสำหรับวันแม่ปีนี้นะครับ เราก็ อยากจะทำอะไรคอนเทนต์ที่มันเกี่ยวกับแม่แม่บ้างนะครับนะก็อยากจะทำเหมือนกับเขาบ้างคอนเทนต์ที่มันอะไรเกี่ยวกับแม่แม่ แต่ก็คงจะไปทำตามช่องอื่นๆ ก็คงจะไม่ได้แหละเพราะว่าผมก็ไม่ได้มีปัญญาไปถ่ายอะไรที่มันตลกๆหรือเศร้าพอๆกับพี่บี้หรืออะไรประมาณนั้น แต่เราก็หันมาคิดว่าเฮ้ย เราทำแบบเขาไม่ได้งั้นเราก็มาทำแบบของเราสิ เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นเรามาพูดคุยกับคุณเเม่ในอนิเมะกันดีกว่าไหมที่เขาทำตัวน่ารักบ้างสวยบ้างก็ปะปะปนปนกันไปก็แล้วแต่สถานการณ์ไปเอาเป็นว่าแล้วแต่เรื่องไปนั่นแหละ ก็มีใครบ้างมีบุคคลในดวงใจของคุณหรือเปล่าก็ไปสามารถไปติดตามรับชมได้เลยครับป้าย สำหรับคุณแม่ท่านแรกในวันนี้นะครับเขาก็คือคุณแม่ของมิโดริยะนั่นเองนะครับนะเขาอ่าเธอมีชื่อว่าอินโกะมิโดริยะครับเธอเกิดวันที่สี่กรกฎาคมตอนนี้เธออายุ สี่สิบเอ็ด ปีแล้วส่วนสูงของเธอนั้นคือ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนครับก็อยู่ในระดับมาตรฐานแหละเขาบอกเลยว่าตอนที่พระเอกมันตัวเล็กๆเนี่ยแม่เขาหุ่นโคตรดีเลยนะหน้าตานี่แบบ ไม่อยากพูดได้ภาพแม่งบรรยายเถอะ มันบรรยายไม่ถูกจริงๆให้ภาพมันบรรยายเถอะนะไปที่คนต่อไปเลยครับ สานต่อจากคนแรกเลยนะครับสำหรับคุณแม่คนที่สองท่านนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าเป็นคุณแม่ที่ครบเครื่องมากๆเลยนะครับนะเป็นได้ทั้งแม่ <laughs> เป็นได้ทั้งแม่เป็นได้ทั้งพี่สาวเป็นได้ทั้งเพื่อนคือแบบเป็นได้หมดเลยด้วยเป็นแบบครบเครื่องมากๆเลยนั่นก็คือ เธอคือยาสุโกะทาคาสุนั่นเองครับเป็น แม่ของทาคาสุนะครับเป็นพระเอกของเรื่องโทราโดระเธอตอนนี้เธออายุสามสิบสามปีแล้วนะครับแล้วก็ขอย้ำอีกรอบนึงว่าเป็นแม่ แม่ อายุสามสิบสามเนี่ยถามจริงว่าโกหกผมหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยอยากจะถามคนแต่งว่าเฮ้ยมันวาดตัวละครเป็นบ่คือคนเป็นแม่มันต้องมันต้องแก่กว่านี้แต่อันนี้มันแบบ นะคือไม่อยากจะพูดอะให้ภาพมันบรรยายเหอะคือแบบ ให้ภาพมันเป็นคนบรรยายเถอะ <laughs> ว่าจะพูดยังไงดีวะเอาเอาไปที่คนต่อไปเลย มาต่อกันที่คนที่สามเลยนะครับเธอมีชื่อว่าฮายาเซ คินุเอะจัง ตอนนี้เธออายุสี่สิบสองขวบแล้ว <laughs> ไม่อยากใช้ปีเลย <laughs> ไม่อยากใช้ปีเลยเธอเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนครับอันนี้ขอ ระบายก่อนระบายหน่อยแล้วกันนะครับ คือระบายนะไม่ใช่ไม่ใช่บรรยายไม่ใช่บรรยายระบายระบายคือตอนแรกผมคิดว่าเธอเนี่ยเป็นน้องสาวของพระเอกนะคือแบบ แล้วก็เป็นน้องสาวที่แบบอยากจะเล่นบทแบบเป็นแม่บ้างก็เลยเป็นตัวเองอะแทนว่าคำว่าแม่ แต่พอผมดูอนิเมะจบเนี่ยผมก็ไม่เคลียร์นะ ผมยังไม่เคลียร์กับไอ้ที่คำว่าแม่นะ ผมก็เลยไปอ่านมังงะต่อ จึงต้องยอมรับความจริงว่าเธอคนนี้นั้นเป็น แม่ของผู้ชายที่สูงเฉียดเสาไฟฟ้า แต่แม่นั้นสูงเกินกว่าหลักกิโลมาเซนกว่าคือแบบ <laughs> นะ นะ แต่เป็นคุณแม่ที่น่ารักนะ ถ้าเกิดผมมีแม่อย่างนี้ผมก็ นะ ก็ดีใจนะ มีแม่ตัวเล็กๆ คอยดูแลเก็บกวาดงานบ้านให้ แล้วก็ทำอาหารที่อร่อยๆให้กินทุกเย็นทุกวันเลยนะ ก็อายุสี่สิบสองขวบครับ เป็นตัวเลขที่ผมพูดจริงๆนะ อย่าไปรอบว่าพูดจริงๆ โอเคครับ ไปที่คนต่อไปเลยดีกว่า คนที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นแม่ที่ไม่ค่อยมีน้ำใจต่อลูกเลยนะ จริงๆ ไม่มีน้ำใจต่อลูกเลย คือให้ความสวยลูกมานิดเดียวตัวเองเนี่ยเก็บไว้หมดเลยนะสำหรับคุณแม่ที่มีชื่อว่าทากากิยูริโกะนั่นเองนะครับ เป็นคุณแม่ของ อ่าคุณหัวชมพูในเรื่องอ่า High School of the Dead ครับ อันนี้ผมจำ บุคลิกของคุณเธอไม่ค่อยได้นะ แต่นี่ผมไปหาข้อมูลมาแล้วก็ไปย้อนดูมาอีกทีหนึ่ง คือจะบรรยายยังไงดีอ่ะ คือแบบดูภาพไปแล้วกัน อ่ะอ่ะอันนี้คือแม่อ่ะ อันนี้คือลูก คือคือคุณจะเลือกใครก็ก็แล้วแต่ใจคุณนะ แต่ใจผมเนี่ยผมเทให้แม่หมดแล้ว <laughs> ผมเทให้แม่เขาหมดแล้ว คือแบบเป็นครบคนเป็นแม่ที่ครบเครื่องมาก สวยก็สวยเก่งก็เก่ง คือแบบ แต่บทน้อยชิบหายโผล่มาตอนใกล้จบ คือ ไม่ได้ใจโผล่มาสองตอนที่ใกล้จบปะ น่าจะเป็นอย่างนั้น อืม จะประมาณเนี้ย คือแบบแต่คนเขียนบทมัน มันรู้หรือเปล่าว่ามึงมึงเอาไม้ตายเก็บไว้ เก็บไว้อะคือมึงเอาไม้ตายเก็บไว้อะคือแบบจริงๆควรจะมาปล่อยด้วยเหมือนกับคุณครูเงี้ย คุณครูเขาก็สวยนะ แต่แต่มันปล่อยไปตั้งแต่ต้นเรื่องไง อันนั้นให้อภัย แต่นี่คือคุณแม่ที่แบบ นะ เปรี้ยวเปรี้ยว <laughs> ไปที่คนต่อไปเลยครับ วันนี้ผมจะสาธยายมากกว่านี้ สำหรับคนที่ห้าเนี่ย จะว่าอวยก็ไม่ได้ไม่ได้เนาะไม่ได้ปฏิเสธเลย <laughs> สำหรับคุณแม่ฟูจิมิยะชิโฮะนั่นเองนะครับ เป็นคุณแม่ของคุณฟูจิมิยะในนางเอกเรื่อง One Week Friend นะครับ ก็เป็นสายสัมพันธ์หนึ่งสัปดาห์แหละ เป็นคุณแม่ของนางเอกในเรื่องนั้น ตอนนี้คุณเธอนั้นมีอายุ สามสิบ ปีแล้ว เกิดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตรครับ ก็ ก็จะสูงกว่า ไม่ได้ไม่ได้สูงกว่าผม เตี้ยกว่าผมหน่อยๆนึง ก็เป็น คือได้ผมขอบรรยายแล้วกัน ภาพมึงอย่าเพิ่งบรรยาย คือทั้งเรื่องเนี่ย คือทุกคนเนี่ยมันจะวุ่นวายหมดเลยเว้ย มันจะวุ่นวายวุ่นวายหมด พระเอกเดี๋ยวก็โดนนางเอกจำจำลืมลืม ไอ้อีกคู่นึงก็ไม่รู้ว่าเขารักตัวเอง ตัวเองก็รักเขา มันคือมันสับสนวุ่นวาย ผมก็เลยแบบ คือก็เลยหาคนที่แบบว่าจะให้ผมพักใจได้บ้าง ก็คือคุณแม่นี่แหละ คือคุณแม่เนี่ยแหละเขาเป็นคนคนนั้นเว้ย เขา เขาจะแบบไม่มีอะไรเลย คือแบบไม่มีอะไรจริงๆอะในเรื่องนั้นนะเขาเป็นคนที่แบบคอยยืนยืนน่ารักน่ารักเป็น background ให้บางทีมาเป็นบทเด่นมันก็ เออ ก็น่ารักนะ คือตอนที่ยืนข้างๆลูกเนี่ยคือแบบเหมือนพี่น้องมากๆเลย แต่พอแบบ คือจะเอาอะไรมาแบบบอกว่าเป็นแม่คือแบบ มันมันพูดไม่ได้อะมันกระดากปากมากเลยจะบอกว่าเป็นแม่เป็นแม่มันก็ ยังไงยังไงอยู่อะเอาเป็นว่าให้ภาพมันบรรยายต่อเลยดีกว่า <laughs> นะไปที่คนต่อไปสำหรับคุณแม่ท่านต่อไปนะครับผมอันนี้ก็ต้องขอยอมรับด้วยว่าไม่เคยดูเรื่องนี้เลย คือไอ แต่เป็นคุณแม่ที่สุดยอดมากนะคือขนาดผมไม่เคยดูเรื่องนี้เนี่ยผมยังแบบยังรักเธอได้นะคือยังหลงรักได้แบบ นะ สำหรับคุณแม่ของคุณอิริยานั่นเองผมจำชื่อไม่ได้นี่ต้องขออภัยจริงๆครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ การ รำลึกถึงคุณแม่นะครับในอดีตที่เราน่าจะเคยเห็นกันแล้วก็เคยดูแล้วก็น่าจะจำกันนะครับน่าจะดูปั๊บก็อ๋อคนนี้อ๋อคนนี้อ๋อคนนี้นะครับนะก็ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับมันจะมันเป็นกำลังใจให้ผมเป็นอย่างดีเลยครับแล้วก็ อยากให้เราคำทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับอนิเมะหรือหนังนะครับก็สามารถขอกันมาได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์นี้เลยหรือไปติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับเราจะอัพคลิปนี้อัพคลิปประจำเนี่ยใน Facebook ก่อนเลยนะครับก่อนที่จะมาอัพลง YouTube ใครอยากดูก่อนแชร์ก่อนก็สามารถไปที่ Facebook ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ